เคยสงสัยกันไหมครับว่าบ้านสั่งสร้างกับบ้านโครงการแตกต่างกันอย่างไร ถ้าอยากรู้ติดตามคลิปนี้ครับ สวัสดีครับวันนี้มาพบกับโกเด่นอาสาฮวงจุ้ยเสริมทรัพย์กันนะครับที่พูดไปตั้งแต่ตอนต้นนะครับว่าบ้านสั่งสร้างนะครับมีความแตกต่างกับบ้านโครงการอย่างไรนะครับเดี๋ยวโกเด่นจะบอกเป็นข้อๆเลยนะครับก่อนอื่นเริ่มต้นที่บ้านโครงการก่อนนะครับบ้านโครงการเนี่ยเป็นลักษณะของบ้านสำเร็จรูปนะฮะเจ้าของโครงการเนี่ยก็จะออกแบบบ้านลักษณะต่างๆเนี่ยในโครงการเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับผู้บริโภคเนี่ยมาเลือกดูก็เหมือนว่าเหมือนการเป็นการเปิดหน้าร้านและให้ลูกค้าเนี่ยมาเดินช้อปปิ้งดูบ้านเจ้าของโครงการมาลักษณะแบบนี้รูปทรงอย่างนี้คุณชอบไหมไม่ชอบก็ไปดูโครงการอื่นโครงการนี้แบบนี้ทำเลอย่างนี้หน้าตาทรงอย่างนี้ราคาขนาดนี้ ชอบไหมถูกใจไหมงบโอเคไหมถ้าไม่ชอบก็ไปอีกโครงการหนึ่งนะฮะนี่คือลักษณะของบ้านโครงการนะครับผมแต่เทรนด์ใหม่นะฮะและโกเด่นก็เชื่อว่าเป็นกระแสในอนาคตก็คือบ้านสั่งสร้างบ้านสั่งสร้างเนี่ยเป็นการกำหนดความต้องการจากผู้บริโภคก็คือจากคนอยากมีบ้านเนี่ยว่าคุณเนี่ยอยากได้บ้านแบบไหนมาออกแบบกัน มาดีไซน์มาคิดกันลงบนกระดาษโดยเอาความรู้สึกความต้องการของคนอยากมีบ้านนะครับออกมากลั่นกรองออกมามันจะใช้เวลามันไม่เหมือนกับบ้านโครงการแต่ไฮไลท์ก็คือว่าบ้านสั่งสร้างเนี่ยผู้บริโภคสามารถออกแบบกำหนดรูปแบบดีไซน์ของบ้านได้ข้อที่2สามารถกำหนดงบประมาณของการสร้างบ้านได้ ข้อที่3สามารถเลือกฟังก์ชันภายในบ้านได้อยากจะได้ห้องนอนกว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่อยากจะได้ห้องครัวแบบไหนอยากจะได้ห้องน้ำกี่ห้องห้องนอนกี่ห้องโรงจอดรถสเปซพื้นที่บ้าน หน้าบ้านกว้างเท่าไหร่แนวลึกเท่าไหร่นะฮะ จะเป็นครัวไทยครัวสากลสามารถออกแบบดีไซน์ทีมออกแบบทีมสถาปัตย์ต่างๆก็จะออกแบบดีไซน์ขึ้นมาเป็น 3D ก่อนแล้วก็คำนวณงบประมาณให้กับลูกค้าจะทำให้ผู้บริโภคเองเนี่ยสามารถกำหนดงบประมาณในการก่อสร้างได้และได้รูปแบบบ้านตามความต้องการบ้านในฝันเลยนะครับโกเด่นเองตอนนี้มีโครงการบ้านสั่งสร้างตั้งอยู่ในอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชตรงข้ามกับโลตัสทุ่งสงเลยนะครับเชิญไปดูครับเชิญไปดูทำเล หัวมังกรของโกเด่นในชัยภูมิที่ดีนะครับ เป็นฮวงจุ้ยพลังงานที่ดีมากๆนะครับบรรยากาศดีมากนะครับน้ำไม่ท่วมนะครับแล้วก็โกเด่นเองเนี่ยก็จัดสรรพื้นที่ไว้ให้เนี่ยขนาดหน้ากว้าง20 เมตรลึก20 เมตรหมายความว่าคุณจะสร้างบ้านรูปแบบแบบไหนนะครับก็สามารถที่จะออกแบบดีไซน์ได้เต็มที่เลยครับแล้วก็มีสเปซบ้านนะครับที่คิดไว้เพื่อยุคอนาคตก็เป็นสเปซบ้านที่ มีพื้นที่โดยรอบสวนต่างๆในบ้านได้อย่างลงตัวเลยนะครับตอนนี้เหลือไม่กี่แปลงแล้วครับก็อยากจะฝากครับบ้านสั่งสร้างของโกเด่นอาสังหาฮวงจุ้ยเสริมทรัพย์นะฮะโครงการแรกนะฮะในอำเภอทุ่งสงสวัสดีครับ